โอ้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  โอ้ เนี่ย
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to
สวัสดีครับกอระดอยนะครับ วันนี้มาเยือนถึงถิ่นเชียงรุ้งนะครับ จาก3อำเภอนะฮะ แม่จันจะแสนและ ทีมงานเวียงเชียงรุ้งต้อนรับนะครับ สำหรับทีมงานแม่จันนำโดยพี่ชาญครับนี่ครับกำลังลงอยู่ป่ะครับพี่ชาญพี่ชาญ ไอ้ชาญไอ้ชาญ นี่หมอถ่ายรูปอยู่ คนที่เลยประธานครับประธานชมรมแม่จัน
มาแล้วครับ
วันนี้มาไหนครับวันนี้มาไหน
ทะเลครับ
ทะเลรุ่นแรกครับ
เจ้าถิ่นครับเจ้าถิ่นจะพา
เจ้าถิ่น
พี่ชายครับทะเลรุ่นแรกครับ
วันนี้มา
ต้นกำเนิดทะเลครับต้นกำเนิดทะเลของจริงครับ
ทะเลของจริงครับ
ทะเลรุ่นแรกครับ เนี่ยเจ้าถิ่นครับเวียงเชียงรุ้งเขาจะพาไปแอว
ครับ
พาไป
มาครับพร้อมจะออกเดินทางกันเลยนะครับ นี่นะครับบุกถึงถิ่นเชียงรุ้งนะครับ เวียงเชียงรุ้งนะครับนี่ กับทีมงานเชียงรุ้งต้อนรับวันนี้นะฮะ20 กว่าคันนะวันนี้สนานปลาแล้วกันนะครับนะ แม่จันครับนำโดยพี่ชาญนะ ประธานชมรมนะ กับต้นกระรานะครับแล้วก็กรดอยฮะ จากทีมงานเชียงแสนนะครับนำโดย อะไรเนาะไม่รู้ นะครับภูเขาด้านหน้านะครับจะ ระเบิดความมันกันนะครับ ได้เลยครับ ไปครับเดินทางกันพร้อมนะครับ สาธุครับเดินทางปลอดภัยนะครับ ขอเข้ามาท่องเที่ยวหน่อยนะครับ โอ้โห มาแล้วครับ ด้านหน้าแล้วครับ เกิดอะไรขึ้นครับด้านหน้า โอ้โห ธรรมดาครับไม่ธรรมดา โอ้ ปัด โอ้โห โอ้โห มาแล้วไอ้แค่ เรียบร้อยครับโอ้ เรียบร้อยครับเรียบร้อย โอ้โห โอ้เรียบร้อยครับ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  โอ้โห ยอมไหม <laughs> เปิดปลามาฆ่าแล้วนี่ ขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นไหม
หน่อยหน่อย สองคน สองคน มาเลยมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว ส่งนี่ได้โยต้องลงห้อมเตียวตัวห้อมเนอะ เดี๋ยวฝากเตี้ย โอ้ มันต้องดึงขึ้นกันเนาะ คลื่นก็รื่น อ่ะมันบัลลาบ <laughs> ถอยมาก่อนครับตั้งหลักใหม่โอ้ขนาดยืนยังลื่นฮะ โอ้ <laughs>
วิ่งบ้านวิ่งบ้าน
ต้นกาลาครับลายต่อไป เอาละครับต้นกระหลัดจากแม่จันนี่ ไอ้ยา พดจวด มาแล้ว โอ้โห โอ้โห โอ้
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะ
<laughs>
ไปบนนี้ใหญ่ไปว่าอะไรตัวไหน
ขนาด
เฮ้ย
ไปก้อยๆนะยังได้อ่ะ
มีอยู่บนนี่นะ
นี่ไปกูละไปกูละ
อายา มาแล้วครับเสนุย ลงแล้ว230สบายสบาย เปิดทางใหม่ขึ้นเลยครับโอ้
เอออยู่
โอ้ แกล้งล้มครับแกล้งล้ม
แม่น
เออแห้งก็ได้อะ
<laughs>
แห้งก็ได้อะ
เออ
โอ้
เบียร์ไปลายไหน เออเนาะ มีหัวหักมาเหมือนกัน
โอ้ติดแล้วฮะเนาะปกติแล้วฮะสองสามรอบแล้ว
โอ้ เอาแล้วครับ เนี่ย โอ้โห โอ้ยอ
สุดไปเลยได้เลย
โอ้ยอ โอ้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  โอ้ หมื่นกับหมื่นเขา
ลูกถอยถอยถอยเฮ้ยติ้งขึ้นนั่น กลับลำกลับลำ
โอ้ เดี๋ยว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 
ยืนลำบากเลยว่ะ
แอบนี่ก็ได้ไอ้
มาครับ ตาเขาละเฮ้ยเขา เอาไปเลย เอาครับนี่แหละครับ ขอบมันครับ เอา อายายา
อันนี้กา200,000ครับ
นี่
ไอ้ยะ โอ้กา200,000นี่แรงครับ
เอาละครับโอ้ เทพดอยสะโง่ครับ
เทพดอยสะโง่เรียบร้อยแล้ว
ตั้งได้นะมันมุดด้วยนะ แล้วยืนน่ะ
เดี๋ยวใส่จานเอาใส่ถ้วยน้ำมันน่ะ
หมดเลยครับเดี๋ยวนี้
มาเจอกันหมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ย
น้ำมันหมดถ้วยไงสตาร์ทไม่ได้
ตายแล้วเฮ้ยเดี๋ยวหน่อยหน่อยแหวงแล้วเว้ย
อยากดิบเอากำคันหนึ่งสองสามกำคัดกำคัดหนึ่งมาพี่เอาเดี๋ยวกำขยึกขยึกเอาหนึ่งสองเอาเร็ว
เอา
หนึ่ง
สองเอา
คิดเฮงเป็นหลักรถขาแค่นึงอ่ะ
หนึ่งสองต้น หนึ่งสองต้น
โอ้ย ดีครับดีครับป๋าแค่ครับ เทพดอยสะโง่ครับ
หนึ่งสอง เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดิน
มาหนึ่งสอง เอา กลับเบรกไม่เพ่งป่ะหนึ่งสอง
เร็วเร็วหนึ่งสอง
เอาเรื่องหาจักรลงขึ้นดอย
พี่ลงไปอยู่หลุมข้างบนต่อของคำไป
เมื่อกี้ว่าว่ามือนี่
เอารถเสียเบียร์มาหลักคำเดียวโอ้ แต่นี่ขึ้นจำได้เลย
มาต่อกันเลย
เอาละครับ
เอาหนึ่ง
หนึ่งสอง
โอ้ย เดี๋ยวเบรกเหรอ
หนึ่งสอง เดี๋ยว
หกชักครับอันนี้ครับ2 4 6ครับหกชักครับ
ไอ้อีดอ
ว้าว เอาละครับเอาละครับ นี่ครับ
ขึ้นมาถึงบนนี่แล้วนี่เหลือเดี๋ยว
ปุ่นละครับเจ้าของรถนะครับเบารถสักอย่างแล้วครับ หมวกกันน็อกก็เบาครับ
เทพเดอะสงครับ
ปุ่นครับเทพเดอะสงครับ
มาเอาความหน่อย
สงนี่เทพเลย เอามาช่วยก็รถคนเนี้ยมาไอ้กำเดียวผมขยิบเดียว
ได้เลย
อยู่เดี๋ยว
เอา
เลย
เอา หนึ่งสองสาม
หลักลิฟต์ครับนี่ครับ
หนึ่ง ต้นไปไหนต้นอ่ะ หาที่ยึดก่อน
โอ้
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วได้แล้ว เนินแรกครับ เนินแรก มาแล้วครับ YZ YZ โอ้โห สุดยอดเลยครับ รถในตำนานครับ ดูครับ YZ ยาว ยาวเลย ยาวเลย โอ้โห โอ้โห เป็นไง ช่างนนท์อีกรอบ มา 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 เจ้าถิ่นครับ เจ้าถิ่น เจ้าถิ่นครับ เจ้าถิ่นครับ เจ้าครับ เจ้าครับ เอา เจ้า แชมป์ประเทศไทย เสมามหาวัน YZ 250 มาแล้วครับ มาแล้ว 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 ยาวไป ยาวไป สุดยอด โอ้โห ไม่ทิ้งลีลาแชมป์ครับ โอ้โห ที่เปิดเต็มหน้าเลย
นี่ครับ แชมป์ประเทศไทยครับ โอ้โห ครับ
เอา
เอา เตะจัด
เฮ้ย แล้ว เบอร์อะไรครับ 56 โอ้โห หมายเลขอะไรครับ ช่างนนท์ ขอดูหน่อยครับ เบอร์อะไรครับ 15 ครับ รักกันมากครับ ช่วยกัน เล่นกันแล้ว